สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็แนะนำเกี่ยวกับ การต่อวงจรนะครับ การต่อวงจรในระบบไฟฟ้าเนี่ยหลักๆจะมีอยู่สามแบบนะครับ ก็แบบแรกจะเป็นคือแบบอนุกรม แบบที่สองจะเป็นแบบขนาน ส่วนแบบที่สามก็คือแบบผสมนะครับ แบบผสมก็คือการเอาแบบขนานกับแบบอนุกรมมารวมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่แบบแรกนะครับ เป็นแบบอนุกรมครับ ในรูปการต่อแผงอนุแผงโซลาร์เซลล์แบบอนุกรมนะครับ เป็นการนำขั้วบวกขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์ต่อเข้าหากัน ของแผงหนึ่งกับอีกแผงหนึ่งนะครับ แล้วก็แผงที่สองต่อกับแผงที่สามนะครับ จากนั้นเราก็จะเหลือแค่สองขั้วคือขั้วบวกของอีกฝั่งซ้าย แล้วก็ขั้วลบของอีกฝั่งขวานะครับ ขั้วบวกขั้วลบสองตัวนี้เราก็นำไปใช้งานได้ทันทีนะครับ ต่อมาเรามาดูนะครับ ในตัวอย่างเนี้ยสเปคแผงที่ผมใช้ก็เป็นสเปคแผง สี่ร้อย วัตต์ แรงดันไฟฟ้าที่ สี่สิบ โวลต์ ดี ซี กระแสตามสเปคแผงก็คือ สี่สิบ แอมป์ เอ้ย สิบ แอมป์นะครับ เมื่อเราต่ออนุกรมเสร็จแล้วนะครับ ไฟที่ออกก็จะ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี กระแส สิบ แอมป์ power จะได้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แรงดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์มาได้ยังไง ก็คือการนำ บวกต่อลบบวกต่อลบก็บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ แผงละ สี่สิบ โวลต์ บวกกัน สาม ครั้งก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ส่วนในแบบการต่ออนุกรมเนี่ย ค่าของกระแสจะคงที่นะครับ ก็คือกระแสภายในวงจรจะเท่ากับ สิบ แอมป์เท่าเดิมนะครับ ต่อมาครับ เป็นแบบขนานครับ แบบขนานก็คือ การนำขั้วบวก ของแผงหนึ่งต่อเข้าขั้วบวกแผงหนึ่งแล้วก็มาต่อเข้ากับขั้วบวกแผงหนึ่ง ขั้วลบก็ต่อเข้ากับลบแผงที่สองแล้วก็เข้ากับลบแผงที่สามนะครับ เราก็จะเหลือแค่บวกลบ ของแต่ละฝั่ง ก็คือบวกของไอ้ฝั่ง นี้ที่ต่อกันสามแผง แล้วก็ลบ จากที่สามแผงต่อกัน ก็จะเหลือลบแค่ตัวเดียว จากตัวอย่างนี้นะครับ แผงที่เราใช้ก็คือสเปคเดิมครับ สี่ร้อย วัตต์ สี่สิบ โวลต์ ดี ซี และ สิบ แอมป์นะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ได้ก็จะเป็น สี่สิบ โวลต์ ดี ซี เท่าเดิม แต่ที่เพิ่มขึ้นจะเป็นกระแสนะครับ กระแสจะได้ที่ สามสิบ แอมป์ ส่วน power ก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เท่าเดิมนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการต่อแบบผสม การต่อแบบผสมก็คือนำขนานและอนุกรมมารวมกันนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมเอาแผง สามแผงมาขนานกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าสามแผงเนี้ยขนานกันอยู่ แล้วก็สามแผงล่างก็ขนานกันอยู่ ก็เป็นสองชุดหรือสองสตริงนะครับ ที่เราเรียกกันก็คือสองสตริง จากนั้นเอาสองสตริงเนี้ยมาต่ออนุกรมกันอีกที นี่ครับ ก็ขั้วบวกตัวนี้เข้ากับขั้วลบตัวนี้ จากนั้นก็จะเหลือขั้วบวกและลบของแต่ละส่วนนะครับ จะเห็นว่าไฟที่ได้ออกมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นี่ก็คือสามแผงรวมกัน แล้วก็ต่อมากระแสที่ได้ก็คือ กระแส สามสิบ แอมป์นะครับ สามสิบ แอมป์ก็เกิดจาก การอนุกรมแผงสามแผง ส่วน power ที่ได้ก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย วัตต์ สองพันสี่ร้อย วัตต์ก็เกิดจากแผง สี่ร้อย วัตต์ หก แผงรวมกันนะครับ ถ้าเกิดดูจากในคลิปนี้แล้วยังสงสัยอยู่ก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องครับผม ขอบคุณครับ